ตัวการ์ตูนอะไรเอ่ยชอบสั่งสุกี้กินมากที่สุด ตัวการ์ตูนที่ชอบสั่งสุกี้กินมากที่สุดคือ อิคคิวซัง เพราะ สุกี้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  อิคคิวซัง หมาอะไรเอ่ยเซ็กซี่ที่สุด หมาที่เซ็กซี่ที่สุดคือ หมาบอย เพราะ โอมาบอยโอมาบอยเบเบ ชาวต่างชาติเวลาเขาเจอกันเขาเห็นอะไรกันเป็นอย่างแรกเอ่ย เวลาชาวต่างชาติเจอกันสิ่งที่จะเห็นเป็นอันดับแรกคือ โลก เพราะ Hello หากยายคิดจะพายเรือรอบโลกยายมีเรือแล้วยายมีไม้พายแล้วแต่ยายขาดอะไรจึงไม่สามารถพายได้รอบโลก หากยายคิดจะพายเรือรอบโลกยายมีเรือยายมีไม้พายแต่สิ่งที่ขาดไปคือ ขาดใจตาย รถเมล์วิ่งเร็วในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย เร็วในภาษาอังกฤษเรียกว่า Amazing สัตว์อะไรเอ่ยตายแล้วไม่เน่า สัตว์ที่ตายแล้วไม่เน่าคือผึ้งตาย อาชีพอะไรเอ่ยน่ารักที่สุด อาชีพที่น่ารักที่สุดคือ อัยการ